สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย มอยหลาย <laughs> สายฮาเนาะ สายฮาเนี่ย วิชาการคักหลายก็ปวดเฮ็ดเมื่อยหาด <laughs> แปลว่าหยังบ่รู้ <laughs> ลูกชายบอก <laughs> ปวดเฮ็ดเมื่อยหาด โอ้ ขนาดลูกข่อยน้องสตังค์ แม่ ปวดเฮ็ดเมื่อยหาด ว่าซั่นเด้ มาเด้อจ้า ข้าวปุ้นซาว <laughs> เปิดมาก็กินเลยจ้า บ่เว้าหลายเจ็บคอ มาจ้าพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้าก็หลายหลายดอก <laughs> เว้าหลายเจ็บคอ กินอย่างเดียวเฮา จวด <laughs> เนาะ เว้าหลายเฮ็ดหยังเจ็บคอ เราทำเพื่อความสนุก เปลี่ยนสีผมไหมจ้า เปลี่ยนหลังคาไหม เปลี่ยนหลังคาไหม ว่าซั่น เปลี่ยนหลังคาเก่า เปลี่ยนสีหลังคา <laughs> วิชาการหลายก็บ่ดีเนาะ ปวด <laughs> แล้วจ้า ปวดเฮ็ดเมื่อยหาด เด็กน้อย 8 ขวบก็ยังรู้เลย สีปากข่อย มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ ผักหลายจ้าพี่น้อง มะระ มะเขือจ้า รู้จักบ่จ้ามะเขือ น้องสตังค์ว่า แม่พูดเยอะเจ็บคอ สันบาย บวบงูจ้ะ ภาษากลาง กินสุกก็ได้ กินดิบก็ได้พี่น้อง ต้มข่าแต่มื้อนั้นแล้วจ้ะ ต้มข่ากินเหลือเก็บใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ กินไม่หมดเก็บใส่ตู้เย็นไว้ถนอมอาหารเนาะ แม่บอกให้แม่ เนียนเลยจ้ะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ ครึ่งโลพี่น้อง เทียมดองเฮา ใส่หนักเทียมดองนะจักหน่อย ปรุงรสตามชอบใจนะคะ มักกินรสใดก็เฮ็ดรสนั้นล่ะพี่น้อง มักกินรสใดก็เฮ็ดรสนั้น
แม่ขอนั่ง
หืมเอาอะไรลูก นี่เหรอ กินข้าวกับลูกสาวหลาจ้ะ เด็กหน่อยเนาะ แม่พูดมากเจ็บคอสันเดียว <laughs> ลูกข่อย แม่พูดมากเจ็บคอ เห็นบ่จ้าผักหลายหลายเลย ใส่หมกถั่วพร้อม เห็นไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
เอาเนาะพี่น้อง เอาเห็ด เอาเห็ด ข่าลวกจ้ะ ข่าลวกข่าต้มแต่มื้อนั้น กินบ่เบิดก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ ผักอันใดกินบ่เบิดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ เอาอยู่บ้าน ตามหาสะตออยู่จ้ะ มักกินอยู่ ขมๆ ขมๆ ขมอำลำนี่ก็มัก โอ้ย เผ็ด พริกหยวก พริกหยวกต้ม ขอบคุณครับ ข้าวปุ้นอัน เอามาช็อตน้ำร้อนแป๊บนึง มาจ้ะ หน่วยสวยงาม บวบ โอ้ หน่วยใหญ่เป็นตาย้านเพิ่น <laughs> บวบงู กินดิบก็ได้ กินเป็นสุกก็ได้แล้วจ้ะนี่ เป็นฟ้าๆ ข้างใน รสชาติคือจั่งหมากแตง อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ กินได้ก็บ่เบื่อ มันนี่เป็นคนมักกินผัก เป็นคนกินผักหลายพี่น้อง งามเนาะ ข่าต้ม หาต้ม ผักกินไม่หมดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ กินครั้งต่อไปเนาะ เป็นคนนั้นมัก เป็นคนกินนั่น กินผักเยอะ กินผักนี่หลายพี่น้อง ผักนี่กินได้ซุอย่าง เครื่องโลจ้ะ 1 กิโล กินพอดี โลหนึ่งบ่เบิด <laughs> พริกอันนี้เผ็ดอยู่เด้เนี่ย พริกอันนี้ว่ามันสิบ่เผ็ด เผ็ดนะ เผ็ดหูหลูบ <laughs> พริกอันนี้เผ็ดพี่น้อง อันบ่เผ็ด มาแตกแล้ว มาจ้ะ โอ้ย อย่าล้มเด้อ สิเล่นต่ออยู่จ้ะ สิยาวโพด ขอบคุณมากๆ นะคะ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ แม่วันแซ่บนัวค่ะ บ๊ายบาย